พี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาซอยจุ๊เนาะพี่น้อง มา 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 จุจุเด้อ มา จุงัว จุงัว มา มา นี่ อันใส่ถ้วยใส่เพี้ยเนาะ ปรุงเพี้ยก่อน เพี้ยสดๆเด้อพี่น้อง นี่ เพี้ยสดๆเด้อได้ นี่ เอาเผ็ดใส่เนาะพี่น้อง เผ็ดใส่ ใส่น้อย ข้าวคั่วใส่เนาะ เนาะ แป้งนัวเจาะ ใส่แป้งนัวเนาะพี่น้อง แป้งนัว แป้งนัว <laughs> ใส่ปะ เอาอันนี้คนก่อน นี่ คนเลยนะพี่น้อง คนเลย หอมใส่หน่อยหนึ่งบ่ เอา ใส่หอมใส่เนาะพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆโลด อันเลยก็ตามแต่ สำหรับบ่าวเหนือนะ กินอย่างเดียวพี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้ มา จุๆพี่น้อง ขาดบ่ได้ คือข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ มา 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 สำหรับบ่าวเหนือเนาะ บ่มีอันเลยก็ตามแต่ กินอย่างเดียวพี่น้อง พันเด้อ พันเด้อพี่น้อง พันเลย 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 อื้อหือ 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 30 กีบเนาะ พันคู่คะน้า พันคู่คะน้า มา
ทางไหนเนาะ
จุ จุ เอาจุ
ว่า มาเว้ย มากินซอยจุ๊นี่นะ กินอันนี้นำอยู่นี่ มา
มา มา
ได้บ่ พันพุ่นเนาะ เด้อ ตักเนาะ เด้อ โอ้ คักเลยเว้ย ซอยจุ๊นี่
เอาไว้ เอาไว้
กินนะครับ
โอ้ โอ้ย เมื่อยหลาย เมื่อยหลายนี่นะ
เอา เอา เอา
ต้องมานั่ง
น้อง
เอา กินเลย กินเลย
น้องเมียบอกเลย
โอ้ย เดี๋ยว มา มา มาพี่น้อง จั๊วะ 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 เฮ้ย ตะคริวกินขากู นวดกูแน่ นวด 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 นวดกูแน่ โอ้ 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 โอ้
ตะคริวกินขา อย่าลืมกินไปพร้อมไหม
โอ้ โอ้
กินไป กินไป
โอ้ สบายเว้ย
ตะคริวกินขาเนาะ
อื้อหือ เอ้า สำหรับ
เดี๋ยวนี้เจ๊กินต้องเยอะ โอ้ ครับ
เฮ้ย
จำเมื่อคืนนั้นเช้าเขาเมื่อเดียวกัน
กินแม่ตับนะ นี่ๆ จีกเอาเด้อ นี่ๆๆ จีกเอาเด้อ นี่ จีกกินโลดได๋นี่ อ๋อ
ซอยจุ๊เนาะ โอ้ย เผ็ด
ซอยจุ๊ ซอยจุ๊
โอ้ พี่เด้อ มือ
นี่ เม็ด เม็ด
โอ้ กินเหล้ากินหยังอะ
มา มา มา
ลองดูเหล้าดี เหล้า
โอ้ มา
จะบางอย่าง
30 ลืมมาคำนึงนะ มา จัด จัด โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว พันให้
กินดัน เอาหยังก่อนนี่ เราลองยาหยัง
เอา
ยาแก้ จะเราจะเอากินของแซ่บนอนหลับ
โอ้ ของบ่ขึ้นดิ
สบายเขาเลย
จับ เอาเด้อ กินกับบ่าวเหนือเนาะ บ่าวเหนือเนาะ กินกับบ่าวเหนืออยู่ธรรมชาติอันหอมหวน
เด้อ เพิ่นมากินนำเพิ่นเด้อนี่ เพิ่นไปซื้อบ่าวเหนือเนาะ โอ้ เขาก็พอแล้ว พ่อตาเพิ่นมากินมัน
โอ้ย สิอิ่มแล้วได้ดิ
คำใหญ่ เบิดคำก็เด้อ
มาเด้อ จุ จุ
โอ้ คันไข่เว้ย เอา กิน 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 จวด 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 แก้คาวเนาะพี่น้อง แก้คาว
ยอดเลย
โอ้
คักคักคัก
โอ้ กินแล้วป่วงแท้มันเนี่ย
โอ้ แกงตัวนี้
โอ้
ยอดเลย
จวดจวดจวด มา
อยู่ข้างสนามบินมาคักเนาะ
สู้เลย น้ำหบเลย
เอาไหม เอาไหม
มา มา
นี่ นี่ กินหมดนี่
โอ้ แมงวันจับตานี่
มัน
เฮ้ย
มันหนาวเลย
เดี๋ยว
กินธรรม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย มา อยากจะกิน
มึงเด้อ จับแงบ โอ้ย กินเลย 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 นี่ กินเลยเด้อ แมงวันพี่น้อง เออ แมงวัน
แมงวันมา
เอา โอ้ แมงวัน
จับก่อน บัดนี้อิ่มแล้ว
จุยามมื้อแลงเนาะ จุช่วงแลงมาคือเนาะ
คักคักคัก
ตับหวาน ตับหวานนี่มันก็ได้ตับหวาน
พันเด้อ พัน พัน
เออ
พัน เดี๋ยวพัน ใส่หอมนี่ นี่ โอ้ย พันเลย พันเลย นี่ นี่ โอ้ย คำใหญ่ๆ เลยได้นี่ ว้าว
ยอดนะ ยอดเลย คักๆ เลย
ครับ เอา เย็น เย็น เย็นติ
อร่อยเนาะ กินกระเป็ก ได้
ได้
คักๆ เลย
เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ซอยจุ๊เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้แหน่ ว่าอยากให้กินหยังเนาะ บ่าวเหนือจะมากินให้เบิ่งเนาะ เอา คืนนี้ลาไปก่อน สบายดี เมาเลยนี่ ไล่โบกเลยเด้นี่ มา มา สิเยี่ยวใส่นี่แหละนี่ อุ้ย อุ้ย